สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ อ่าวันนี้ก็ยังอยู่ที่ทับทันนะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ อ่าท่านที่อยู่ในเขตนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ สนใจอยากถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามนะครับ อ่าวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อ่ารับชมการเปิดราคาอีกนะอีกคอกหนึ่งนะครับ โอ้คอกนี้ก็ big big ทั้งนั้นเลยครับ เป็นแม่บล็อกที่สวยทั้งนั้นเลยครับ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กลับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ที่ป้าสาน
อ่าอยู่ที่หมู่ไหนครับ
หมู่เจ็ดหนองอังดง
ตำบล
ตำบลหนองอังดง
ตำบลน้องกลางดงเนาะ อำเภอทับทันนะครับอุทัยธานี
จ้ะ
วันนี้จะเปิดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวนี้ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
น้อง อะไรเดี๋ยว ชื่อ น้องพิมพ์
น้องพิมพ์เนาะ โอ้ชื่อน้องพิมพ์แล้วน้องพิมพ์เนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
สิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือน เป็นเหล่ายังไงครับ
เป็นเขาบอกว่าเป็นเหล่าตะแกะ
อ๋อเราเป็นเป็นเหล่าของลุงแกะนะครับ
ตะแกะลาดยาว แกะลาดยาว
อืมอายุสิบเก้าเดือนเป็นเหล่าของลุงแกะลาดยาวนะครับ อ่าเดี๋ยวเหล่าของลุงแกะเขาบอกว่า สัญลักษณ์จะอยู่ที่หูนะครับหูจะออกบิดๆหน่อยนึงนะครับ <laughs> อ่าที่น้องพิมพ์นะครับเนี่ย ส่วนสูงเมื่อกี้นี่วัดได้เท่าไหร่นะ
ร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ อายุสิบเก้าเดือน อ่า เราของ อ่าลุงแกะนะครับพ่อก็จะเป็นยังไงครับพ่อ
คุมฝูงเขาเขาพ่อคุมฝูง
พ่อคุมฝูงเขาอยู่นะครับแต่เป็นพ่อเขาสูงไหมครับ
สูงร้อยหกสิบ
พ่อสูงร้อยหกสิบเนาะ
จ้ะ
เป็นควายเหล่าดีอยู่ใช่ไหมครับ
เราดี
แล้วแม่เขาเห็นไหม
แม่เขาก็สูงดีอะ
แม่เขาสูงถึง
สูงประมาณร้อย สี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบอัพใช่ไหมแม่เนาะ อืมแล้วน้องพิมพ์เนี่ยจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองแสน
เปิดไว้สองแสนนะครับ เอาละครับมาชมกัน เดี๋ยวนะป้าเดินไปอยู่ตรงเสาก่อนนะตรงเสาเนี่ยเออ สูงนะครับน้องพิมพ์เนี่ย แข้งขานี่เรียว ส่วนสูงร้อยสามสิบแปดนะครับ อายุปีเก้าเดือน
อายุสิบเก้าเดือนปีเจ็ดเดือน
อ๋อ อะอาอายุสิบเก้าเดือน อายุสิบเก้าเดือนนะครับ
ปีเจ็ด
ถ้าเป็นปีก็ปีเจ็ดเดือนเนาะ อ่า หนึ่งปีกับเจ็ดเดือนนะครับ เปิดไว้ที่สองแสนนะครับท่านผู้ชม เราของลุงแกะนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจเหล่านี้ก็ อ่า โทรมาคุยต่อรองราคาได้นะครับ กับป้าสานนะครับ มีอีกแม่หนึ่งใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไปเราเราไปที่แม่นั้น แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ขวัญ
ชื่อแม่ขวัญนะครับ โอ้โห แม่ขวัญนี่หนาครับ แม่ขวัญนี่หนา สูงแล้วเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เนี่ย
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับ แม่เนี้ย ป้าจูงจูงมาอย่างนี้ได้ไหมครับจูงมาอย่างนี้ โอเคตรงนี้แหละครับ โอ้อ่างรักอ่างใหญ่ครับ
อ๋อ
แม่ขวัญนี่มีลูกติดอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ลูกเป็นหลานพญาหงส์
เป็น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 เพศ
ผู้
เป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เป็นพ่อไหนนะ
เป็นหลานพญาหงส์
เป็นหลานพญาหงส์นะครับ นี่นี่นี่หลานพญาหงส์
พ่อชื่อเดือน
พ่อชื่อเดือน มาจากที่ไหนพ่อ พ่ออยู่ฟาร์มนะ
มาจาก พี่กำนันพี่กำนันโป๊ต
อ๋อ พ่อชื่อเจ้าเดือนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไปลูกไป เดินไป เออ นี่ อายุเท่าไหร่ครับลูกเนี่ย
เอ่อ เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะเป็นเพศผู้นะครับ เป็นหลานพญาหงส์เป็นหลานพญาหงส์ส่วนสูงก็น่าจะได้ร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ครับเนี่ย แม่ขวัญกับลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับป้า
สองแสน
สองแสนเหมือนกัน
เอ้ยสามแสนห้า
ครับ สามแสนห้านะครับ <laughs> แม่ขวัญกับลูกเปิดไว้ที่สามแสนห้านะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ หนา นี่เห็นไหมครับ เออ ส่วนสูง ส่วนสูงได้มาตรฐานครับ สามแสนห้าเนาะ
จ้ะ
อยู่ในท้องมีไหมครับตอนเนี้ย
มี
ทับทับพ่อไหนไว้ครับ
ทับไอ้เนื้อทองไว้
ทับเนื้อทองอ๋อเนื้อทองของ อ่าเสี่ยสมศักดิ์นะครับของของฟาร์มของลุงรัต
ของรัฐ
อ่าพ่อชื่อเนื้อทองนะครับ เจ้าเนื้อทองก็เป็นลูกทองตีนโตอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในท้องของแม่ แม่แม่ขวัญนี่นะครับกี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนละ
สามเดือนแล้ว นี่ก็จะเป็นเจ้า
นะ
มีชื่อไหมครับตัวเนี้ย
ชื่อดาดาว
ชื่อดาวนะครับนี่คือน้องดาว น้องดาวนี่เป็นลูกอ่าเป็น เป็นหลานพญาหงส์เนาะ
อ่า
เป็นหลานพญาหงส์ครับอายุอาอายุเท่าไหร่นะลืมแล้ว
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ
ไปโน่นที่แก
เดี๋ยวนี้แหละอยู่ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับแม่ขวัญ ท้องอยู่สามเดือนนะครับ อยู่ในท้องก็เป็นลูกของเจ้าเนื้อทองนะครับ ทับไปแล้วสามเดือนนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่ขวัญเนี่ย พร้อมลูกนะครับเป็นหลานพญาหงส์นะครับเปิดไว้ที่สามแสนห้า สนใจก็เบอร์โทรอะไรนะครับป้า
ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสองสี่สองห้าหก
ครับป้าสานนะครับ อยู่ในฟาร์มนี่ก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวจะพาชม อ่าอันนี้ชื่อแม่อะไรครับครับป้าเนี่ย
เอ่อแม่แม่งาม
ชื่อแม่งามนะครับ โอ้แม่งามนี่ก็สูงพอๆกันกับแม่ขวัญเลย
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ลูกเขาเป็นเพศเมียเนาะ
เพศเมีย
เป็นเพศเมียนะครับเดี๋ยวทางนี้มันมันจะ อ่าย้อนแสงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางนี้ อืมอันนี้ชื่อแม่อะไรครับเพิ่งออกมั้งเนี่ยแม่เนี่ย
อันนี้เพิ่งออกเป็นลูกของ พันล้าน
ลูกของเบิ้มพันล้านใช่ไหม
จ้ะ
เบิ้มพันล้าน
เออไม่ใช่เบิ้มพันล้านมันเป็นลูกของพันล้านแม่มันนะ
อ๋ออ๋อแม่เนี่ยเป็นลูกของพันล้าน
จ้ะ ใช่
โอ้โหแล้วลูกเป็นลูกของใครครับเนี่ย
ลูกของทองเอก
อ๋อลูกทองเอกนะครับ แม่นี้ก็สูงครับโอ้ร้อยมาตรฐานจริงๆครับ
ตัวเมีย
อ๋อเป็นเพศเมียนะครับ
อ่า
เกิดได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เพิ่งจะได้ออกสิบกว่าวัน
เหรอ นี่ครับนี่ก็คือน้องชื่ออะไรนะครับเนี่ยน้องตัวเนี้ย
ชื่อซับ
น้องซับนะครับ น้องซับนี่ ตอนนี้น่าจะปีเจ็ดเดือนเนาะ
จ้ะ
สูงร้อย เท่าไหร่แล้วนะ
ร้อย ร้อยแปดสิบได้ ตอนนั้นบอก หลังหน้าร้อยแปดสิบหลังร้อยห้าสิบกว่า
อ๋อสูงร้อยห้าสิบเนาะ
จ้ะ
มันจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแต่ไง
ทำทำไงดีจะได้ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ <laughs> เพราะว่าตัวนี้สวยจริงๆครับ แข้งขานี่หน้าดูหน้าดูแข้งขานึกว่าตัวผู้นะครับไม่ใช่ครับเป็นเพศเมียนะครับ <laughs> โอ้โหเออ
มา
นี่ครับ สวยจริงๆครับอายุแค่ปีเจ็ดเดือน โอ้โหจะงามไปถึงไหนครับจะงามไปถึงไหน <laughs> ดูสินะ นี่ น้องซับนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับขอจบคลิปไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้